นี้เราอยู่ที่วัดนิมมานนรดี แถวบางแคตลาดบางแคนะครับ เราจะมากินข้าวหมูแดงกัน
วงเล็บว่ากินข้าวในวัด
<laughs> กินข้าววัด
กินข้าวในวัด
กินข้าวแล้วก็วงเล็บในใช่ไหมแล้วก็วัดอ่าใช่
ในวัด
เป็นร้านข้าวหมูแดงลับๆที่แบบว่าคนไม่ค่อยเห็นกันนะ
ถ้ากินข้าววัดจะดูโหดไป
เฮ้ยมีร้านกาแฟโบราณด้วยพี่ เอาแล้ว เราต้องข้ามสะพานนี้ไป นี่สะพาน
โบราณดิน
สะพาน อันนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยกิ้งทีเดียวนี่
เชดมุมนี้เอาเรื่องอยู่นะ
สวยงาม
เฮ้ยพี่แม่งวิวเดียวกับไอ้ร้านตั้งเจริญเลยว่ะ ใช่ป่ะ
รู้ได้ไง
คันนี้ คันนี้ห้ามเหยียบ
ไม่ใช่กูเดินมาก็แบบรู้ได้ไงว่าพ่อตายวะ
เชี่ยอ๋อนี่เขาไว้อะไรเหรอ ซึ้งเลย
ต้อนรับกูเฉยเลย
เย้ยดราม่าซะงั้น
ต้อนรับเลย
เลี้ยวขวาเขาบอกให้เลี้ยวขวา เอกกาแฟโบราณ
เจ๋ว
นี่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัด เนี่ย นี่ไง นี่ไง เห็นป้ายแล้วนี่ไง นี่ไง ป้ายข้าวหมูแดงนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง กินข้าวครับ กินข้าวนั่งเลย
อ๋อ
โอเค อ่านั่งนี่ เนี่ยเรานั่งนี่เลย นี่ไง อาม่า อาม่าเรียกแขกคนนี้ไง อ่า <laughs>
ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ ครับ
สั่งเลยใช่ป่ะครับ สั่งเลยพี่สองจาน สั่งข้าวหน่อยครับ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
สองเลยครับ ครับ
ขอบคุณครับ
คือใครจะรู้ก่อนว่าบ้านนี้ขายข้าวเนี่ย โคตรคลาสสิกอ่ะ นี่ครับ หน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ
หมูแดงหมูกรอบไหมครับ
อ่า นี่ครับ แดงหมูกรอบ <laughs> อาม่า
ล้อเลียนอาม่าเดี๋ยวโดนอาม่า
แล้วดูดิ หน้าร้านเป็นแบบอย่างเงี้ย ใครจะรู้ว่าว่าเขาขายอ่ะ ถ้าไม่เห็นป้ายเนี่ย เออ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าไม่เห็นป้ายนี้ก็ไม่รู้เนี่ยว่าเนี่ยร้านขายหมูแดง ชื่อร้านเลยนะ เพ่ง เพ่งง้วน
ส่งเด็กคะ
เฮ้ย มีเบอร์ด้วยนะ มีเบอร์ร้านด้วย
เอา
ส่งได้ค่ะ ด้านใน
ส่งได้สั่งได้ค่ะ
สั่งได้ค่ะ ด้านใน อ๋อ มาแล้ว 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 อุ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ย จริงๆ คือมันต้องชิมก่อนป่ะ มันต้องชิมก่อน แล้วค่อยใส่ซีอิ๊วป่ะ ควรใช่ไหม
เอาจริงๆก็ เป็นอยากดู
แดกเถอะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเรา เราต้องชิมก่อน เออ ชิมน้ำก่อน เฮ้ยพี่ เหมือน เหมือนกินตอนเด็กๆอ่ะ อืม เนาะ แบบว่าน้ำราดแบบว่ารสชาติแบบกินตอนเด็กๆเลยอะ แต่ตอนเด็กๆไม่ใส่พริกไม่ใส่เลยนะ ทำไมโตขึ้นแล้วต้องใส่ก็ไม่รู้
อ่อนผมไม่ได้เด็กอ่อน
เฮ้ย โอเคเลยอ่ะ
อืม คน
อืม
อืม
ที่ข้าวหมูแดงอ่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วแล้วเราไม่ได้ไปกินใช่ไหม
อืม
ที่ผมพูดถึงข้าวหมูแดง
จำอยู่ในหัว
มันไม่ได้กินใช่ไหม
จำอยู่ในหัวอยู่
มันก็เลยแบบว่ากูต้องข้าวหมูแดง
ใช่
พี่หมาย มันกลายเป็นไวรัสไปแล้วเว้ยแพ้พันธุ์
ไวรัลเป็นไวรัสเข้าในสมอง โดนสะกดจิตอยู่ ต้องหมูแดงหมูแดง
ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง หมูกรอบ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  ชอบเลยอ่ะหมูกรอบอันนี้อร่อยอ่ะ อืม
ไม่เอามันมันที่บวกครึ่งไปเงี้ย ผมไม่ชอบผมใส่ไม่ไป
ดีว่ะ
หัวต้องใบ เต็มใบ
อืมน้อย น้อยไม่เอาแมวออกมาว่ะ
อ๋อ
อ๋อดี นี่พี่ผม
แล้วก็พี่
ก็นึกว่าจะเอาแมวออกมา
เกลียดร้อน
<laughs> ขึ้นไปกลางเต็นท์บนบนช่องเย็น
อืม
เสือกขึ้นไปสายไงขึ้นไปแบบคือเกือบเกือบจะมืดแล้วอะ
อ่า
ห้าโมงแล้วอะสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้วอะแล้วก็ฝนก็ตก
นิดนึง
แล้วก็ลมก็แรงชิบหายเลย วางอะไรไม่ได้เลยอะวางลมแม่งพัดปิวชิบหายเลยอะ
ก็ไม่ได้กางฝนตกกางไม่ได้
จนพี่เต็นท์ข้างๆอะเขาเดินมาน้องพี่ช่วย
เดี๋ยวจะไม่ได้นอน
<laughs> คือ คือแบบว่าถ้าเขาไม่มาช่วยผมว่ากว่าผมจะขึ้นเต็นท์ได้อะเต็นท์ก็คงเปียกอะคือแบบก็คงนอนไม่ได้อะเออเขาก็เลยแบบมาช่วยขึ้นเต็นท์อะ ปกติเราไปกางเต็นท์เราไม่เคยลงสมอเลยใช่ป่ะ
ลง
ผมลงสมอแปดตัว
แต่ลงแบบปัก
ปักแค่มุมอะเออ
ธรรมดาเออ
นี่ผมแม่งแบบ
ไข
ทุกที่อะก็คือเราจะอย่างเงี้ยแล้วก็เหยียบให้มันอยู่ใช่ป่ะ
แล้วบางที่ก็ไม่ต้องปัก
ผมปักเสร็จปุ๊บผมเอาก้อนหินทุบอะ ไม่มีค้อน <laughs> แล้วแบบทุบแม่งลงไปจนหัวสมอแม่งโผล่ขึ้นมาเลย
เหรอ
ผมแม่งแบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวตอนกูเอาขึ้นกูจะเอาขึ้นไงวะเหลือหัวสมอแค่เนี้ย คิดดูยาขนาดผมลงสมอแปดตัว ตอนกลางคืนผมต้องออกมาเดินดูรอบเต็นท์อะ จะหลุดไหมว่า
แล้วมีไฟวะ ไม่
ไฟดับ เสาไฟฟ้าล้มเขาซ่อมอยู่
อืม
เดินไปห้องน้ำอะอย่างกับหลับตา ดีเอาไฟไปเอาไปเอาไฟอันเล็กไป
เอาแล้วไม่ได้ไฟฉายไป
แบบเฮียนี่กูหลับตาอยู่ปะเนี่ยมืดตึ๊บเลย เขาตื่นมาตอนตีสามจะออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ แล้วก็แบบเฮ้ย แม่งมืดขนาดนี้ดาวเต็มฟ้าแน่เลยหยิบโทรศัพท์มาเลยจ้า
ไม่มี
โอ้โหเหี้ยมืดตึ๊บเลย
ฝน
ทำไมอ่ะ
เมฆหมอกโอ้โหแบบ
อ๋อ
หมอกฝน
ไม่เห็นอะไรเลยดวงจันทร์ยังไม่มีพี่คิดดูว่ามันมืดขนาดนั้นอ่ะมันแบบอื้อหือมืดจริง เมื่อกี้เรากินอิ่มเรียบร้อยแล้วคิดตังค์แล้ว สี่สิบบาท เชี่ยก็ถูกเลยอ่ะใช่ป่ะเพราะมันสี่สิบสองจานแปดสิบน้ำเปล่าสิบบาทโค้กสิบห้าร้อยห้าบาท จานละสี่สิบเฮียก็ถูกเลย อร่อยด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ ไอ้ร้านมากาแฟโบราณต่อยี่
ผมเอา กาแฟร้อน
กาแฟร้อนหนึ่ง
กาแฟร้อนหวานน้อย
ผมเอาโอเลี้ยงหวานน้อยครับ
ปังโกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวชงกาแฟ ชงโอเลี้ยงก่อน ชินละ
ได้ยินเสียง มีเสียใจสั่น
นะโอ้ไม่
แถวบ้านที่มันมีมันเด็กๆเราเคยได้ยินเนี่ย มอไซค์ฮะ
อ่า
มันใส่คล้ายๆขนมกุ้ยช่ายมา
อ่า
เด็กๆก็จะได้ยินเอ้ยเว้ยเอ้ย คือ
ความเร็วมันตามเสียงไงพี่พอเสียงมันไปปุ๊บแล้วเสียงมันวิว
มันไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหม
มันพูดว่าใช้กล้วย
มันอยู่ มันอยู่ซอยบ้านมึงไง
เออมันวิ่งเข้าซอยบ้านผมใช่
กูก็พยายามส่งตั้งแต่เด็ก พูดว่าอะไรตั้งใจฟัง พอจะออกไปซื้อจะถาม
ไปแล้ว
วอนี่วอนี่อ่อนอ่อนไปเลย
มันมีอีกอันหนึ่งเว้ยพี่ อันนี้แบบผมฟังผมฟังเขาเล่ามาให้ฟังนะพี่เขาบอกว่า ไม่เคยซื้อทันเลย น้ำเต้า พอขับมาปุ๊บอ่ะมันจะมาจากปากซอยเลยพี่จะจะได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยน้ำเต้าหิ้ว
ไม่ต้องขายไอ้เหี้ย
ขายน้ำเต้าหู้พี่แต่แบบ
น้ำเต้าหิ้วเลย
เสียงไงน้ำเต้าหิ้ว เมื่อกี้คือ โอเลี้ยงยี่สิบ แปดร้อยสิบบาท ปองโกะห้าบาทสามตัว
นี่เราอยู่ประเทศไหน
นี่เราหลุดมาอีกโลกนึงวะวะ
เราอยู่ เราอยู่ประเทศไหน
คือแบบอยู่ตลาดเก่าแล้วแบบว่าหลุดมาอีกโลกนึงย้อนเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อีกสองร้อยน่าจะจุก
ถึงขั้นต้องกลับมาซื้อซ้ำกลับบ้าน ดูในร้านดิ อื้อหือ คือบ้านเก่าจริงจัง แบบว่าทะลุมิติมากเลยอ่ะ เนี่ย ยังมีแบบสถานที่เก่าๆอย่างนี้อยู่ในกรุงเทพอยู่นะ เหมือนแบบ ย้อนกลับไปห้าหกสิบปีที่แล้ว นี่ตรงนี้คือแบบว่า ประตูทะลุมิติกาลเวลา อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามไปได้ด้วย โอ้ บ้านฝั่งนู้นเก่ามาก เอาแล้วเฮียฟองมันมายังไงวะ โอ้ย น้องเล่นน้ำกันด้วย เฮ้ย น้องเล่นน้ำคลองกันด้วยอะตรงนี้ โอ้ยว่ายน้ำโคตรเก่งเลย โอ้โหดูบ้านตรงนี้ดิ เชี่ยโคตรคลาสสิกเลยอะ ไม่ว่าเหมือนในละครเลยว่ะ เป็น location ถ่ายละครได้เลยอะ จิตรไพบูลย์พาณิชย์ เหมือนเป็นโรงไม้เป็นอะไรอะ อุ้ยเจ๋งว่ะ ฝั่งนู้นก็ยังมีบ้านคนอยู่ด้วยนะ เจ๋งว่ะแถวนี้ คลาสสิกสุด ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นคือเป็นบ้านตึกแล้วนะ เหมือนกับแบบว่าอยู่อีกมิติหนึ่งแล้ว <laughs> เออ ดูดิ ตรงนี้คือสุดละ สุดพื้นที่ของตลาดเก่าแล้ว ฝั่งนู้นก็เป็นแบบเป็นบ้านคนเป็นบ้านตึกละ มันเป็นร้านแบบ หืม ดูของกินดิ
เด็กๆเด็กตาวาวแน่นอน
เออ ดูดิ คือแม่งคือร้าน ร้าน ร้านขนมสมัยเราอ่ะเออ
น้ำอ่ะน้ำอ่ะ
ร้านขนมสมัยเราอ่ะ
แท็กไอ้ต๊อกเลย
ดูดิ เออ ใช่ เหมือนร้านบ้ายต๊อกอ่ะใช่ป่ะ ผม ผมแม่งฮาเลยว่ะพี่ ต๊อกแม่งเคยเล่าให้ฟังเว้ยพี่ เรื่องที่แม่มันทำกับข้าวขายหน้าบ้านอ่ะ มันบอกว่าแม่มันอ่ะทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะเว้ยพี่ แต่ทำขายไม่ได้เรื่อง <laughs> ต๊อกนั่นแม่มึงนะ เอาเหี้ยกูพูดเรื่องจริง <laughs> งั้นไอ้สัส
อ่าทำไมอร่อยมากแต่ขาย
เหมือนกับแบบว่าพอทำพอทำเออ
สัดส่วน
พอทำน้อยๆอ่ะคือแบบอร่อยไง
ได้อยู่
แต่พอแบบทำหม้อใหญ่ๆปุ๊บคือแบบปรุงไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรียบร้อย
คือแบบอ่ะเฮียนั่นแม่นะบอกเอ้ยเฮียกูพูดเรื่องจริงไอ้สัตว์เสือกย้ำด้วยนะว่าพูดเรื่องจริง
แม่ก็ไม่เว้น
แถมโอเลี้ยงอีกเหรอ
ซื้อข้าวแถมโอเลี้ยงครับผม แถวนี้ใจดีใช่ไหมลูกแถวนี้ใจดีนะ
แถวนี้ใจดีเนาะ ใจดีเนาะ
มาสิ
แต่ดูเราใจไม่ดีอะถือ
เฮ้ยมาแล้ว เอามีเรือมาด้วย เอาเรือไปเก็บของเก่ามา เออพี่เหมือนเรานั่ง time machine มาเลยว่ะ
อะไร เจ้าเล็ก
ระวังโดนสายไฟเด้อ
โดดน้ำพวกผมอ่ะก็เสียวอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
แต่ตรงนี้ดิแหละมัน
ไม่ได้ฟังอะไรกันเลย
ระวังสายไฟนะ โดดให้พ้นนะ
สองตัวว่ายน้ำเป็นเปล่า
ไม่เอา
ว่ายน้ำเป็นเปล่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
<laughs> เออว่ะ ว่ายน้ำเก่งด้วยอ่ะ ดูดิ
โอ้ว่ายเก่งเลยฮะ
เออว่ายน้ำกันเก่งเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ นี่ย้อนอดีตมาแบบห้าสิบปี
ซื้อข้าวแถมโอเลี้ยง
ซื้อข้าวแถมโอเลี้ยงยังมาเจอเด็กโดดเล่นน้ำคลองกันอีก เออ
ไอ้จิ๋วไอ้เมียวไอ้เมียวเมียวเมียว
นี่แม่งกรุงเทพจริงป่ะวะเนี่ย ชื่อช่องอะไรไม่มีครับ ถ่ายลงเฉยๆครับถ่ายถ่ายรูปเล่นครับ
ถ่ายรูปเล่นถ่ายรูปเล่น น้องโดดฟรีเลย
น้องอ๋อจะอ๋อจะได้ไปดูใช่ไหม
พี่ครับเดินที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
เดินที่ไหนอ่ะ
ลงที่ไหนอ่ะ
จะเห็นได้ยังไงดีอ่ะ
เออจะทำไงจะเห็นอ่ะ
เดี๋ยวไว้ว่างมาให้ดูเดี๋ยวไว้ว่างมาให้ดู
เดี๋ยวเอาไว้มาให้ดู เดี๋ยวมาให้ดู
มึงต้องต่ำลงแล้วล่ะน้องโดดขนาดนั้น
โดนบังคับแล้วแหละ ยังไงก็ต้องลงแล้วแหละ
น้องไม่งั้นบอกคิดค่าตัวเอ็กซ์ตร้า
เออ แล้วเมื่อกี้โดด อุตส่าห์โดดตั้งหลายตู้มนะ <laughs> อุตส่าห์โดดตั้งหลายทีนะ เออ อุตส่าห์ขึ้นไปโดดบนสะพานให้ดูด้วยนะ เออ
สตันแมน
อุตส่าห์โชว์ซะขนาดนี้โธ่ ยังจะไม่ยอมให้มาดูอีก
ก็พอลงวิดีโอเสร็จก็ แอดแท็กสตันแมนเมืองไทยเผื่อติดต่อ
เออ เผื่อน้องจะได้แบบไปอยู่แบบเป็นจาพนมกับเขามั่งอะไรอย่างงี้ ไป เรา ข้ามประตูกาลเวลากลับไปสู่โลกปัจจุบันกันได้แล้ว ไป ก็ใครผ่านมาแถวนี้นะครับ ตลาดบางแค วัดนิมมานรดี อ่า ก็เข้ามา เข้ามาจอดรถในวัดนิมก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสะพานปูนเดินข้ามมา ตรงนี้จะเป็นแบบริมน้ำ เป็นตลาดเก่า ตลาดริมน้ำเก่านะครับ ก็จะมีร้านกาแฟที่เมื่อกี้เรากินใช่ไหม แล้วก็มีร้านข้าวหมูแดง คือในร้านข้าวหมูแดงอ่ะ เขาก็ขายอาหารตามสั่งอย่างอื่นด้วยนะ ก็เข้ามากินกันได้ อาหารอร่อยราคาไม่แพง แล้วก็เข้ามาเดินเล่นได้ เหมือนย้อนเวลากลับไปเมื่อแบบห้าหกสิบปีที่แล้วนะครับ สถานที่แถวนี้ยังมี สถานที่แบบนี้ในกรุงเทพอยู่ โอเค คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วมาหาข้าวกินเฉยๆ บ๊ายบาย ไหนดี ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs>
ก่อนที่มีเรื่อง
บ๊ายบายตายตายเดี๋ยวไว้ไฟเล่นได้เหมือนเดิม